คนดูครับ วันนี้อยู่กับ Dying Message ครับ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเราได้รับเชิญไปงานปาร์ตี้ปาร์ตี้หนึ่งครับ ขณะที่เรากำลังร่วมงานกันอย่างเมามันนะครับ ปรากฏว่ามีคนตาย และฆาตกรก็คือหนึ่งในหมู่พวกเราเนี่ยแหละครับ เกมนี้เล่นได้ สี่ถึงสามสิบ คนครับ ใช้เวลา สามสิบ นาที ถ้าให้พูดคร่าวๆเลยครับ เกมนี้จะแบ่งเป็นสองฝ่ายครับ ฝ่ายสีแดงจะเป็นฝ่ายฆาตกรครับ และต่อมาเป็นฝ่ายสีน้ำเงินครับจะเป็นฝ่ายพลเรือน เริ่ม set up เลยนำการ์ดหลักฐานมาเรียงกันเก้าใบครับ ต่อมานำการ์ดบทบาทสุ่มแจกคนละใบครับ โดยจำนวนของตัวละครมีระบุอยู่ในคู่มือการเล่นเรียบร้อยแล้วครับ เปิดดูได้เลย เมื่อดูบทบาทตัวเองเสร็จแล้วให้ทุกคนหลับตาครับ ต่อมาให้คนที่ได้การ์ดตัวละครฆาตกรนะครับลืมตาขึ้นมาแล้วก็เลือกที่จะฆ่าหนึ่งคน ให้คนที่ตายครับลืมตาขึ้นมาเจอหน้าฆาตกรแล้วก็เลือกหลักฐานหนึ่งใบที่ชี้ไปยังตัวฆาตกรครับ และนี่จะเป็นเบาะแสจริงครับ ต่อมาครับให้ฆาตกรเลือกการ์ดหลักฐานปลอมมาสองใบครับเพื่อใช้เป็นการหลอกล่อผู้เล่นอื่นไม่ให้สืบสาวไปถึงตัวเราครับหลังจากนั้นก็ให้ทุกคนลืมตาครับแล้วก็ให้ทุกคนเริ่มสืบสาวหาตัวฆาตกรได้เลยครับต่อมาเราจะทำการโหวตครับผู้เล่นที่ได้รับโหวตเยอะที่สุดนะครับจะมีโอกาสแก้ต่างหนึ่งครั้งถ้าผลโหวตยังเป็นเช่นเดิมครับต้องเปิดการ์ดบทบาทเฉลยออกมาครับถ้าฝั่งพลเรือนสามารถหาตัวฆาตกรออกมาได้หมดครับพลเรือนจะเป็นฝ่ายชนะครับกลับกันฝั่งฆาตกรฆ่าพลเรือนให้เหลือเท่ากับจำนวนฆาตกรหรือเหลือน้อยกว่าฆาตกรก็จะเป็นฝ่ายชนะครับนอกจากนี้ก็จะมีบทบาทอื่นๆให้เล่นอีกมากมายเลยครับถ้าเล่นเยอะๆยิ่งสนุกครับ ถ้าชอบก็ลองหามาเล่นครับกับ Dying Message เบาะแสมรณะครับ